อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ดินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แทมแทมพบกับช่องดินนี่สีสารนะคะ วันนี้เราจะมาดูบุรีรัมย์มาราธอนนะคะรอติดตามว่าคืนนี้จะมีแสงสีเสียงยังไงติดตามกันเลยค่ะโมตามโม
อ่าที่อยู่กับกับเรานะครับใกล้กัน แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นโรงเรียน
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเด็ก
โนนสุวรรณโรงเรียนถนนหัก
จะเป็นเด็กม
โรงเรียนนางรองโรงเรียนหนองกี่คิด
ห้า นะคะ ที่ลงชื่อมา ม ห้า ม หก
อ่าโรงเรียน
ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นเซตนางรำทั้งหมดเลย
อ่าโอ้ยเยอะครับเรียกชื่อไม่หมด อ่ะ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังซ้อมครับ
ก็คือว่าตรงนี้นะคะจะเป็นคุณครูนิพักนะคะ ที่ดูแลในเรื่องของเชียร์มาราธอนบุรีรัมย์นะคะ
ใช่ครับ
ก็จุดของห้วยราชอยู่ที่จุดที่เท่าไหร่คะ
จุดที่สามสิบสองนะครับอ่าฝากเชียร์ฝากโหวตด้วยนะครับจุดที่สามสิบสอง
สามสิบสองนะคะ ก็ รอดูคืนนี้นะคะ ว่าแสงสีเสียงของเราจะเป็นยังไงนะคะ ติดตามเชียร์กันด้วยค่ะ
ครับผม
และตอนนี้อาจารย์นิพักอยู่ในขั้นตอนการสอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะคือครูพรทิพย์นะคะ จะดูแลในเรื่องของระบำว่าวนะคะ วันนี้ทำอะไรบ้างคะนักเรียนที่นุ่งจูง
อ๋อพอดีว่าวันนี้จะพาไปเชียร์นะคะ วันนี้เราจะเต็มที่เลยนะคะ
ที่
เราจะรำแบบเอกลักษณ์ของห้วยราชนะคะก็คือ
เอกลักษณ์ห้วยราชนะคะ
บ้านเราห้วยราชนะคะ เป็นเพลงประจำอำเภอของเรานะคะ ปกติแล้วชาวบ้านนะคะรำได้หมดเลยนะคะ เพราะเราเคยใช้ในในงานมหกรรมว่าวอีสานทุกปีมาหลายปีแล้วนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปแสดงพลังนะคะ ของห้วยราชของเราสักหน่อยนะคะ ฉะนั้นก็ติดตามด้วยนะคะ
ติดตามนะคะ เพราะว่าห้วยราชนะคะ อยู่ที่จุดที่สามสิบสองนะคะสี่แยกต้นสักนะคะลองติดตามดูว่าคืนนี้ความอลังการจะเป็นยังไงรอดูเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปที่จุดเชียร์ รอดูบรรยากาศกันได้เลยค่ะ เราก็จะไปเตรียมความพร้อมนะคะ ก่อนเข้าสู่ช่วงการเชียร์นะคะ ก็จะไปตั้งแต่บ่ายสองเลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นภาพบรรยากาศงานนะคะที่ เด็กๆนะคะ เตรียมงานในช่วงกลางคืน บรรยากาศก่อนแสงสีเสียงนะคะ ทุกคนก็จะมานั่ง เตรียมนะคะ ในส่วนของงานนะคะ โอ้โห สนุกสนานมากเลยนะ โอเค สาวค่ะ อันนี้นะคะตำรวจจับโจรตอนนี้นะคะก็จะเป็นผู้บริหารของเรานะคะผอ.สัพพัฒน์สิริชาวชัยพัฒน์นะคะ หน้าตาดีนิสัยดีแล้วก็รวยด้วยนะคะ วันนี้จะให้ทิปเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราจะ present นะคะในจุดสามสิบสองให้อลังการนะคะ โดยการนำของผอ.สัพพัฒน์สิริชาวชัยพัฒน์ค่ะ ตอนนี้นะคะเราเข้าสู่จุดสามสิบสองนะคะของโรงเรียนห้วยราชวิทยาคมนะคะ ก็จะมีคณะครูนะคะที่แต่งแฟนซีมานะคะ น่ารักสดใสทุกท่านเลยนะคะนี่ก็จะเป็นธีมของอาหมวยนะคะ ตรงนี้จะเป็นออกมาจากหนังจีนนะคะโจรโจรสลัดสาวนะคะ ใครอยากกินสลัดก็มาที่นี่นะคะ
เชิญค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรนะคะ
น้องส้มค่ะ
น้องส้มนะคะ อันนี้ใกล้ไปไหมคะเนี่ยผู้จัดการทีมค่ะแต่งชุดมาเพื่อเก็บเงินค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นธีมมินเนี่ยนนะคะน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวเราเออแจ็คสเปโร่ค่ะ คนนี้นะคะจะเป็นแจ็คสเปโร่นะคะก็คือเออมาจากท่าเรือท่าเรือหนองแปบนะคะ โอเค เดี๋ยวตามกันไปดูจุดอื่นเลยนะคะ อันนี้คอนเซปต์อะไรคะ
คอนเซ็ปต์ลุงเนวินครับผม
ลุงเนวินค่ะลุงเนค่ะสวัสดีค่ะลุงเน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะลุงเน
ครับผม
คอนเซปต์เนวินนะคะเนวินผอมลงนะคะเนี่ย
เนวินคิดงานนี่หนักครับเลยผอมหน่อยครับ
ขอโทษค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราเจอกับบอสแมนโอ้แบทแมนโอ้ถูกแล้ว ตอนนี้นะคะแบทแมนของเรานะคะ ส่วนสูงนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบน้ำหนักหกสิบเอวเอวแปดสิบนะคะผอมมากนะคะแบทแมนของเรานะคะ ตอนนี้มีความรู้สึกยังไงคะ เย็นอากาศเย็นไหมคะ
ร้อนครับ ร้อน
Action ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดของ To Be Number One โยโยโยแล้วก็ dance นะคะเพราะพวกเราอ่ะจะต้องเต้นนะคะที่หน้านี่นะคะอ่ะเต้นให้ดูอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างคะการแสดงครั้งนี้ การแสดงครั้งนี้เหรอคะน่าตื่นเต้นมากค่ะทุกคนต้องโยด้วย เรานะคะว่าเราจะโชว์แบบสนุกมากเลย โอ๊ยเหนื่อยมากค่ะรอติดตามนะคะว่าผลการแสดงของเราจะเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะก็ทำการบล็อกนะคะ เพื่อเตรียมพื้นที่ในการแสดงในคืนนี้ ทุกคนตั้งใจมากนะคะ เพื่อให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ หลังจากที่เด็กซ้อมเสร็จเราก็เดิน survey กันสิคะรออะไร
นะคะจะเป็นจุดบริการน้ำดื่มนะคะ ให้กับนักวิ่งนะคะ มีแบบให้แบบเรียกว่าเพียงพอกับนักวิ่งเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดของ สวนลมนะคะ นะมา นี่นะคะจะเป็นลานดนตรีสดแล้วก็จะมีอาหารเครื่องดื่มนะคะ เยอะมากฝั่งนั้นเห็นไหม จัดสวยงามมากค่ะทุกคน นี่ดนตรีสดเรามาเขาหยุดเล่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราดู นี่ค่ะเขากำลังตั้งเครื่องอยู่ ตรงนี้เป็นจุดเชียร์มาราธอนนะคะ ของเมืองตะลุงนะคะ เมืองตะลุงพิทยาสรรค์นะคะ
จุดนี้เป็นจุดของโรงเรียนโนนสุวรรณนะคะ ถือโอกาสชวนท่านผอ.เต้นเลยค่ะทุกคน เอายังยังไม่กลับอีก ยังจะเต้นต่ออีกค่ะ ถึงเวลากลับจุดเชียร์ของตัวเองแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็เหลือแต่รอนักวิ่งนะคะ ที่จะวิ่งผ่านตรงจุดของเรานะคะ บรรยากาศเริ่มมาแล้วค่ะ เริ่มเปิดการแสดงแล้ว เพิ่งเปิดการแสดงไปแป๊บเดียวฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะก็จะเป็น บรรยากาศฝนตกนะคะ เป็นบรรยากาศฝนตกนะคะ ทุกคนก็หลบฝนอยู่ค่ะ
พอฝนหยุดเราก็เชียร์กันต่อเลยค่ะ บรรยากาศการเชียร์นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นแรงเชียร์ให้กับนักวิ่งนะคะ สนุกสนานกันไปทุกคน
ก็ฉันชอบเที่ยวมันผิดอะไรแต่ฉันรักไงเสียงดนตรีเมื่อไรโยถึงว่าดี
เชียร์เราว่ามันแล้ววิ่งตามนักวิ่งมันยิ่งกว่าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่ง ให้ช่องดีนนี่ศรีอีสาน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ